หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีข่าวเด่นประเด็นดังที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆหลากหลายข่าวเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกลังกัปตันทีมของเราที่มีการออกมาตอกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายที่บ้างก็ว่าเขาฟอร์มตกบ้างละบ้างก็ว่าเลยจุดพีคไปบ้างแล้ว แต่ในการแข่งขันระดับทีมชาติที่เขาไปลงเล่นให้กับทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจ้าตัวก็ยังคงสะท้อนได้เห็นเลยว่านี่แหละคือหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกเหมือนเดิม หรือแม้แต่กรณีอาการบาดเจ็บของทางวาตารุเอนโดห้องเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นของเราก็มีความชัดเจนออกมาแล้วว่าบางทีมันอาจจะหนักมากกว่าที่เรามีการคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรก ด้านซลาตันอิบราฮิโมวิชเองก็มีการออกมาเปรยเลยว่าหนึ่งในกุนซือที่เขาอยากจะลงเล่นด้วยมากที่สุดแต่เจ้าตัวยังไม่มีโอกาสนั้นก็คือในรายของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรานั่นเอง ด้านโซแคมเบลอดีตปะการังระดับตำนานของทางอาร์เซนอลก็มีการออกมาเยาะเย้ยทางอาร์เนอร์สล็อตเลยว่าสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วหาใช่เรื่องของฝีมือแต่เป็นโชคที่เขาได้รับมรดกตกทอดมาจากทางเยอร์เกนคล็อปต่างหาก นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ล่าสุดก็ถูกตัดรายชื่อออกจากการถ่ายภาพลงปฏิทินของทางสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงสถานะของเขากับทีมณเวลานี้ได้อย่างชัดเจนที่สุด ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้กับเรื่องราวของทางเวอร์กิลฟานไดค์กันก่อนเลยหลังจากเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะจากทีมชุดใหญ่ของเราที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นตัวเขาลงสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับทางทัพอัศวินสีส้มทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ซึ่งพวกเขาก็คว้าชัยชนะมาได้แบบถล่มทลายถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ในชัยชนะเหนือทางทีมชาติฟินแลนด์ โดยที่ตัวของทางฟานไดค์นั้นก็มีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดในการแข่งขันนัดนี้ด้วยหลังจากเป็นคนโขกประตูที่สองพาทีมของทางโรนัลด์คูมันคว้าชัยชนะมาได้แบบขาดลอยถึงสี่ลูกดังกล่าวข้างต้น แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากยิ่งกว่านั้นก็คือหากเราไปส่องสถิติที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเกมนี้มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าฟานไดค์ยังคงสามารถที่จะรักษาระดับการเล่นในระดับสูงของเขาเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อทางแอนฟิลด์เซกเตอร์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการเปิดเผยออกมาเลยว่าผลงานของทางฟานไดค์ในเกมนี้นั้นเจ้าตัวลงสนามครบทั้ง เก้าสิบ นาทีทำได้หนึ่งประตูเข้าแท็กเคิลไปหนึ่งครั้งผ่านบอลสำเร็จสูงถึง แปดสิบห้า จากทั้งหมด เก้าสิบสาม ครั้งในคิดเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีการผ่านบอลในจังหวะสำคัญ หนึ่ง ครั้งวางบอลยาวเข้าเป้า เก้าถึงสิบ ครั้งหรือคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถจะเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้ถึง หก ครั้งด้วยกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในในเราก็พูดถึงผู้เล่นที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขากันไปแล้ว คราวนี้เราก็จะมาดูอีกหนึ่งคนที่ในตอนแรกก็มีข่าวว่าเขาเองก็ต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางวัตรุเอนโดห้องเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นของเรานั่นเอง แต่ท้ายที่สุดก็อย่างที่ช่องของเราก็เคยนำเสนอให้เพื่อนๆรับทราบกันไปล่วงหน้าแล้วว่า ตัวของทางเอนโดมีความจำเป็นจะต้องถอนตัวจากการลงเล่นให้กับทางทัพซามูไรทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ และมันก็มีแถลงการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสมาคมฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่นตามมาในภายหลังว่า มันเป็นเพราะอาการบาดเจ็บที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายตกลงจำเป็นจะต้องให้ตัวของทางเอนโดถอนตัวไป ล่าสุดในประเด็นดังกล่าวข้างต้นนั้น ก็มีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติม คราวนี้มาจากทาง จี จี ดอท คอม สื่อจากทางฝั่งของแดนอาทิตย์อุทัยเองที่มีการออกมาชี้เป้าเลยว่า อาการบาดเจ็บในครั้งนี้ของทางเอนโดนั้น มันเป็นปัญหาที่บริเวณแฮมสตริง ซึ่งเพื่อนๆเองก็น่าจะรับทราบกันอยู่แล้วว่าอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงนั้นจะมีด้วยกันหลายระดับ ตั้งแต่ระดับเบา ระดับปานกลางไปจนกระทั่งระดับหนัก ซึ่งก่อนหน้านี้อีกหนึ่งนักเตะภายในทีมของเราที่ก็เจอปัญหาที่บริเวณแฮมสตริงไปแบบสดๆร้อนๆด้วยเหมือนกัน ก็คือในรายของทางอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราที่เรียกได้ว่าอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงของเขากลายมาเป็นปัญหาเรื้อรังไปแล้ว วาตารุเอนโดได้รับบาดเจ็บด้วยตัวของเขาเองขณะที่เจ้าตัวกำลังวิ่งอยู่ในสนาม หลังจากถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองในเกมการแข่งขันที่พบกับทางเชลซี รายงานข่าวจากทาง จี จี ดอท คอม ระบุ ทั้งนี้แม้จะมีการเปิดเผยว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง แต่มันยังไม่มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมออกมาว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักถึงขั้นไหน และเขาจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวยาวนานแค่ไหนกัน แต่แค่ได้ยินคำว่าแฮมสตริง เพื่อนๆหลายคนก็คงจะรู้สึกหนาวหนาวร้อนๆกันแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมของเรามีโปรแกรมสำคัญที่จะต้องฟาดแข้งกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกวันแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์รออยู่ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้อีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะกลับมาดูเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ ทว่าการเริ่มต้นเส้นทางอาชีพของเขาในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลนั้นกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ตัวของเขาเองก็ยังไม่สามารถที่จะทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมของเราได้ จนนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก อย่างไรก็ตามหนึ่งในคนที่มีการออกมาการันตีคุณภาพของทางเวียตก็คือทางเยอร์เกนคริสมัน อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางทัพอินทรีเหล็กทีมชาติเยอรมัน เจ้าของฉายาฉลามขาว แถมเขาก็ยังผ่านประสบการณ์การเป็นบุนเดสเทรนเนอร์มาแล้วอีกด้วย เมื่อตัวของทางคริสมันกลับไม่รู้สึกเป็นกังวลใจใดๆเกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่นของเวียตและเขาก็ชี้เป้าเลยว่าการที่คุณเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยเพียงเท่านี้แต่ต้องย้ายไปอยู่กับลีกใหม่ไปเจอกับวัฒนธรรมใหม่สภาพแวดล้อมใหม่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นหนึ่งในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างทางพรีเมียร์ลีกมันจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่แล้วแต่ท้ายที่สุดเราจะได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเวียตอย่างแน่นอน ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติทั่วไปเลยนะกับการที่คุณเป็นเด็กหนุ่มที่มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีและคุณจะต้องย้ายมาอยู่กับประเทศอื่นแถมยังเป็นการมาอยู่กับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่าตัวมหาศาลขนาดนั้นดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักหน่อยคริสมันกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง อี เอส พี เอ็น สำนักข่าวระดับโลก ฟลอเรียนเองก็เช่นเดียวกันเขาต้องการเวลาในการปรับตัวและผมก็มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมแบบไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะทำมันได้แน่ ผมการันตีได้เลยนะว่าเด็กหนุ่มคนนี้เขามีของภายในตัวของเขาเองบางทีสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมอบให้กับเขาก็คือความอดทน ในที่สุดเราจะได้เห็นเขาสามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้เหมือนที่ตัวของทางนิกวอลเตอร์มาเดอร์ที่เขายิงไปแล้วสี่ประตูจากการลงสนามเจ็ดเกมให้กับทางนิวคาสเซิล แต่ผมมั่นใจว่าตัวของทางฟลอเรียนเองเขาคงจะไม่รู้สึกผิดหวังกับตัวของเขาสำหรับผลงานในช่วงเวลานี้หรอกเพราะเขาเองก็รู้ดีว่าเรื่องแบบนี้บางครั้งมันต้องใช้เวลา ท้ายที่สุดแล้วเขาจะทำผลงานออกมาได้ดีแน่และผมสามารถการันตีได้เลยว่าเส้นทางของเขานับจากนี้ไปมันจะกลายมาเป็นบิ๊กดีลสำหรับทางลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะมาดูหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดนักเตะระดับตำนานของทางทีมชาติสวีเดนกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางสลาตันอิบราฮิโมวิชอดีตดาวยิงชื่อดังที่ผ่านประสบการณ์การลงเล่นให้กับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่มาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอินเตอร์มิลานยูเวนตุสเอซีมิลานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นต้นซึ่งตลอดเส้นทางอาชีพของเขานั้นตัวของทางอิบราฮิโมวิชผ่านการลงสนามรวมไปทั้งหมดหกร้อยกับอีกสามสิบเจ็ดนัดและเขาก็ฝากผลงานการยิงไปสี่ร้อยกับอีกห้าประตู นอกเหนือจากผลงานในสนามของเขาแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ประจำตัวของทางอิบราฮิโมวิชก็คือความมั่นใจในตัวเองของเขาที่ทำให้ใครเห็นต่างจะต้องหลงรักเขาด้วยกันทั้งนั้น ทว่าล่าสุดตัวของทางอิบราฮิโมวิชที่เคยผ่านงานการลงเล่นให้กับกุนซือระดับโลกมาแล้วมากมายเขาก็ออกมายอมรับเลยว่าอันที่จริงแล้วมันมีผู้จัดการทีมอีกสองคนที่เขาอยากจะลงเล่นด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราแม้ว่าสุดท้ายแล้วตัวของเขาเองจะไม่มีโอกาสแบบนั้นก็ตามที ผมเคยผ่านประสบการณ์การเป็นลูกทีมของผู้จัดการทีมระดับท็อปมาแล้วมากมายหลายคนนะ ไม่ว่าจะเป็นทางฟาบิโอ คาเปโล โจเซ่ มูรินโญ่ เป๊ป กวาร์ดิโอลา และทางคาร์โล อันเชลอตติ ซึ่งสี่คนนี้ในวงการฟุตบอลแล้ว ผมบอกได้เลยว่าพวกเขาคือกุนซือระดับท็อปคลาสอย่างแท้จริง อิบราฮิโมวิช กล่าวระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางโก เว็บไซต์ลูกหนังชื่อดังระดับโลก อย่างไรก็ตามผมก็ยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะ ว่าอันที่จริงมันยังมีผู้จัดการทีมอีกสองคนที่ผมอยากจะไปเป็นลูกทีมของเขา แต่ผมกลับไม่มีโอกาสแบบนั้นในเส้นทางอาชีพของผม คนแรกก็คือตัวของทางเยอร์เกนคล็อปและอีกหนึ่งคนก็คือทางเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูมุมมองของทางโซแคมเบล อดีตปะหลังระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้าง หลังจากในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราเข้ามากุมบังเหียนต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปและเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก พาทางลิเวอร์พูลของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เจ้าตัวเข้ามากุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์เรียกได้ว่าเป็นการหักปากกาเซียนแทบทุกสำนัก อย่างไรก็ตามเมื่อขยับเข้ามาสู่การแข่งขันในฤดูกาลใหม่ แม้ว่าจะออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูเก็บชัยชนะรวดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่พอเริ่มมีการสะดุดนัดแรกในการบุกไปปราชัยให้กับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่สนามเซลเฮิร์สปาร์คกลับออกมา สอง ประตูต่อหนึ่ง จากนั้นเราก็แพ้มารวด สาม เกมติดต่อกัน ได้แก่เกมกับทางการาตาสรายและนัดล่าสุดกับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี นั่นทำให้จากตอนแรกที่ทีมของเรารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกแต่ในตอนนี้ก็หล่นลงมาเป็นเพียงแค่รองจ่าฝูง ถูกทางปืนใหญ่อาร์เซนอลแซงหน้าขึ้นไปแล้ว แต่มีระยะห่างคะแนนต่างกันเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น นั่นทำให้แคมเบลมีการฉวยโอกาสดังกล่าวข้างต้นและชี้ชัดเลยว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวของทางสล็อตสามารถประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นั้น มันไม่ใช่ฝีไม้ลายมือของเขา แต่ในทางตรงกันข้ามเพียงแค่โชคดีได้รับสืบทอดมรดกทีมที่ยอดเยี่ยมมาจากทางเยอร์เกนคล็อปจึงทำให้เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ได้ ซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับทางมิเกลอาร์เตต้ากุนซือหนุ่มไฟแรงของทางฝั่งเดอะกันสเนอร์ที่จำเป็นจะต้องสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง ผมขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะ ว่ามันมีบางคนที่แค่โชคดีกว่าคนอื่นๆก็แค่นั้นแหละ แคมเบลกล่าว ยกตัวอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตเขาได้รับสืบทอดมรดกเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมาจากยุคของทางเยอร์เกนคล็อปและนั่นก็ช่วยให้เขาสามารถที่จะผงาดขึ้นมาและคว้าแชมป์ลีกได้ เขาเองไม่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรให้มากมายเลยนะ เพราะทีมที่เขาได้รับมามันดีอยู่แล้ว ดังนั้นผมจึงบอกได้เลยว่าเขามันก็แค่เป็นคนที่โชคดีเท่านั้นแหละ การมีผู้จัดการทีมคนใหม่และคุณสามารถที่จะต่อยอดออกมาได้มันเป็นเพราะว่านักเตะสามารถจะตอบสนองได้จากการที่ถูกวางรากฐานมาอย่างยอดเยี่ยมแล้วยังไงล่ะ ในทางตรงกันข้ามทางมิเกลอาร์เตต้ามีงานที่ยากกว่ามากนะเขาจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเดิมที่มีอยู่ออกไปบรรดาคนที่ไม่สามารถจะใช้การได้แล้วและสร้างทีมขึ้นมาใหม่ดังนั้นผู้จัดการทีมทั้งสองคนนี้จึงมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกันบ้างแม้ว่ามันจะไม่ใช่แมตช์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ เพราะมันมีการจัดเกมกุศลระหว่างนักเตะระดับตำนานของทางเชลซีฟาดแข่งกับนักเตะระดับตำนานของทีมเราเป็นเกมการกุศลที่จัดขึ้นที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เป็นการระดมทุนไปช่วยเหลือในแง่ของกิจกรรมสำหรับจิตอาสา ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นก็เป็นทางลิเวอร์พูลของเราสามารถคว้าชัยชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำประตูโทนของทางไรอันบาเบลอดีตปีกดัชแมนของเรานั่นเอง ซึ่งหลังจากจบเกมการแข่งขันดังกล่าวข้างต้นตัวของทางบาเบลก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเราแต่เจ้าตัวก็ยังคงรู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งที่เขาได้สวมเสื้อตัวนี้ลงสนามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาสามารถจะทำประตูให้กับทีมของเราได้ การที่ผมยิงประตูได้แบบนี้มันเหมือนกับการที่คุณย้อนเอาความทรงจำต่างๆมากมายที่อยู่ในหัวของคุณกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะบาเบลกล่าว อันที่จริงมันก็ไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นที่ผมเพิ่งจะ retire ไปแต่ผมกลับรู้สึกว่ามันยาวนานจริงๆมันทำให้ความรู้สึกทั้งหลายทั้งมวลที่เก็บลึกอยู่ในใจของคุณถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นการทำประตูและการฉลองประตูร่วมกับเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลในสนามทั้งหมด แน่นอนว่ามันเป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะผมผ่านประสบการณ์การลงเล่นในสีเสื้อตัวนี้มายาวนานหลายปีและการที่คุณได้ย้อนนึกถึงเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นมันก็ทำให้คุณสามารถจะยิ้มออกมาได้ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ผมได้สวมเสื้อตัวนี้และผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่มีความหมายสำคัญมากสำหรับตัวผมตัว ไหนๆเราก็พูดถึงนักเตะที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ทุกครั้งที่เขาได้สวมเสื้อของทางลิเวอร์พูลลงสนามกันไปแล้วคราวนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เขาเองก็เพิ่งจะอำลาทีมของเราไปแบบสดๆร้อนๆในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวตัดสินใจย้ายออกจากทีมของเราและไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในช่วงต้นของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเส้นทางอาชีพของเขาในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวก็เรียกได้ว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะฟอร์มการเล่นของเขาก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนะจนถูกสื่อมวลชนที่ประเทศสเปนมีการออกมาโจมตีเขาอย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกันกับแฟนบอลในสนามที่มีการโห่ใส่เขาเป็นครั้งคราว ขณะเดียวกันเขาก็จำเป็นจะต้องต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งกับทางดาเนียลกาบาคาวแต่เหมือนกับว่าสวรรค์จะเล่นตลกกับเขาเมื่อตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บจำเป็นต้องหายหน้าไปจากทีมอีกพักใหญ่ๆเลย ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางเรอัลมาดริดเองจะมีการดำเนินการที่ค่อนข้างจะน่าประหลาดใจหลังจากพวกเขามีการตัดชื่อของทางเทรนต์ไม่ให้เขามีส่วนร่วมในการถ่ายรูปปฏิทินของทางสโมสรทั้งๆที่เจ้าตัวเป็นนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ดังที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาร่วมถิ่นซานติอาโกเบนาบิวด้วยซ้ำไป ซึ่งหากเราไปดูปฏิทินของทางปี สองพันยี่สิบหก ที่ทางเรอัลมาดริดได้จัดทำขึ้นนั้นมันกลับปรากฏภาพของทางดาเนียลกาบาคาวแต่ไม่มีภาพของทางเทรนต์ประกอบอยู่ในนั้น แม้กระนั้นมันก็มีอีกหนึ่งเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ก็หายหน้าไปจากปฏิทินนี้ด้วยซึ่งก็คือในรายของทางจูดเบลลิงแฮมสตาร์ดังทีมชาติอังกฤษทำให้หลายคนอาจจะมีการตั้งข้อสงสัยได้ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่มีอะไรในกอไผ่ก็ได้เพราะว่าในอีกมุมหนึ่งหากเราจะมองว่ามันมีอะไรมันก็อาจจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ภายในที่แฝงนัยสำคัญของประเด็นนี้เอาไว้ เมื่อพูดถึงเรื่องราวที่พัวพันกับทางเรอัลมาดริดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการคว้าตัวของทางนักเตะจากฝั่งเรอัลมาดริดมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้เมื่อวันก่อนก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวจากทาง Losing the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะที่มีการระบุออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางเอดูอาร์โด คามาวินกามิดฟิลด์ของทางฝั่งเรอัลมาดริดหลังจากเจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามภายใต้การทำทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างทางชาบี้ อลอนโซ นั่นจึงทำให้ทางคามาวินกาหันกลับมาพิจารณาอนาคตของเขาเองอีกครั้งและถ้าเราจำกันได้ตัวของเขาเองก็เคยเป็นเป้าหมายแต่ก่อนเก่าของทางลิเวอร์พูลย้อนกลับไปสมัยตั้งแต่ที่เจ้าตัวยังลงเล่นกับทางแลสในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสก่อนจะเป็นทางเรอัลมาดริดที่คว้าชิ้นปลามันไปครองเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันตัวของทางคามาวินกาเองก็มีสัญญาผูกมัดเหลืออยู่แค่เพียงสองปีเท่านั้นและหากสถานการณ์ของเขาที่นั่นไม่ดีขึ้นมันก็จะกลายมาเป็นโอกาสทองสำหรับทางลิเวอร์พูลของเราที่สามารถจะไปพรากตัวเขามาร่วมทีมได้ ล่าสุดทาง Losing the ค็อป อีกเช่นเดียวกันก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราตั้งใจจะใช้แผนการแบบเดียวกันที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วกับในรายของทางไรอัน กราเวนแบร์กย้อนกลับมาใช้สำหรับการคว้าตัวทางคามาวินกาอีกด้วย หลังจากทางกราเวนแบร์กเองเจ้าตัวก็เรียกได้ว่าเป็นแค่นักเตะชายขอบตอนที่เขาลงเล่นให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกแต่ทางทีมงานผู้บริหารรวมไปถึงทางทีมงานวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้านของทีมเราก็มองทะลุไปเห็นถึงศักยภาพของเขาจนเจ้าตัวสามารถจะถูกดึงตัวเข้ามาในสนนราคาที่ไม่แพงแต่ในตอนนี้ได้กลายมาเป็นแข้งแกนหลักสำคัญภายในแผงกองกลางของเรา ดังนั้นเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้อาจจะกลับมาย้อนรอยกับตัวของทางคามาวินกาได้แต่สุดท้ายมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถเจรจาต่อรองค่าตัวของเขากับทางต้นสังกัดปัจจุบันได้หรือไม่อย่างไรกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ